กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะอยู่ผมมาครับวันนี้อยู่เกมแม,ม็กเพนสามในพาร์ทที่6แล้วโอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะมันเซลแม็กเพนสวัสดีน่าจะใช่กูเด,ดาเอาอ่าพูดอะไรวะวนายอยู่ปะ,นาย,ยปะนายอยู่มั้งคุยทุระอยู่ มึงสองตัวนี้มันกากว่ะผมขอโทษทีครับนายเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเราผิดพลาดเองเออกูรู้ว่ามึงผิดพลาดแต่ผิดพลาดเพราะอะไรใช่เป็นเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นเพราะว่าเรารวยแล้วมีความสุขพวกมันเลยหวังฟองร้ายเราเราก็เคยทําเรื่องดีๆไว้ที่นี่เยอะแยะอย่างที่ว่าไว้ถ้าเกิดได้ตัวฟาเบลน่ามาผมจะย้ายไปที่ไมมี่หรือครับอาริวาที่นี่แม่งมีมีที่อะไรดีเลย แต่ยๆสิครับคุณบองโก้เดี๋ยวผมจะตามหาไอ้คนที่ทำผิดมาลงโทษให้ได้เชื่อคุณเบคเถอะผมเชื่อใจเขายังไงพ่อเราพ่อพ่อตายในซ่องเว้ยหัวใจวายตายกูโดนเหยียบหยามโดนล้อแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันชีวิตกูจบแล้วแต่เธอยังไม่ตายนะอย่างน้อยเราคงยังมีโอกาสอยู่ผมสามารถช่วยคุณได้ แต่คุณต้องทำตามที่ผมขอมีข้อแลกเปลี่ยนเว้ยก็คงจะได้ใจเย็นเข้มแข็งไว้รู้อยู่หรอกว่าเรื่องแบบนี้ทำใจยากเพื่อเมียนายอืมในหานี้ก็เด็กตาเล่ามาเซโลปาโซไปที่หอไปส่งคุณเบเกอร์คุณเบเกอร์มากับผมเถเดผมไปส่งไว้ใจเราเถอะครับ เดี๋ยวเราจะให้ความคองคุณแบบเฟิร์สคลาสผู้เถีะหรอแป่ไม่ออกไา่บายคุณเบเกอร์ไมยบายครับแป่จากลากทัพยอาน่าจะใช่หรอกผมรู้ไหมผมยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะคุณแม็กเราทุกคนแหละมันมีโอกาสน้อยนะที่เราจะเกิดมาแล้วอยู่บนกองเงินกองทอง เกิดอยู่ในประเทศที่ยากจนเงินผมแค่ผมรู้นะว่าเมียผมไม่ได้รักผมที่หน้าตาแต่รักผมด้วยเงินอย่างน้อยคุณก็เกิดมาครบสามองแล้วน่านับถือนะคิดงั้นเหรอผมไม่รู้สิผมพยายามจะทําอย่างนั้นแหละบางทีผมอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับพวกหน้างูที่เป็นเพื่อนไฮโงผม ขอหตุด่วนแน่ๆเลยพูดเลยรวะ <c oughs> ไม่อยากกินมาสตา์พวกตำรวจมาเก็บค่าสวยอีกแล้วมันเป็นเหมือนก้อนขี้ที่มีแรงวันตอมมันดูน้ารับถือตรงไหนวะชีวิตกูไม่มีเหลืออะไรแล้วมันจบทุกอย่างอะไรวะ อะไรอีกวะจิบหายหมดแล้วเออซินยอเกิดเรื่องแล้วครับพอดีมีอ่อเออกูเห็นแล้วแล้วกูอยากจะรู้ระบบล็อกดาวของมึงทำให้ไม่ทำงานเฮ้ยมึงมาทำดิดูเหมือนเออผมมีวิธีในการรีบูตมันถ้าเกิดผมไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ได้ว่าเอ้ยหมดเงินไปเป็นล้านเพื่อกดปุ่มนี้ ต่สิ่งที่กูได้คือไอ้เหี้ยยอยที่ไร้ประโยชน์ชีวิตผมจบแน่แม็กต้องห่วงปล่อยเป็นหน้าที่ผมอยู่ในออฟฟิศและล็อกตัวเองไว้อย่าให้ใครเข้ามานอกจากผมไปเร็วผมสามารถรีบูตระบบได้ถ้าเกิดเผาไปในห้องเซิร์ฟเวอร์เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรปิดหูแล้วหมอบที่ใต้โต๊ะเดี๋ยวฉันจัดการเองเอาแล้วแม็กเพลงกูออกมาบู๊กับทหารรับจ้างอื้อ Du dị tầm luật lập tàn của nầm lệch kênh của căn. Mỹ mọt một máy, mọt mai mày mọt mai เห็นหัวมึงนะอืมแม็กแม็กแม็กเออมึงออกมาได้แล้วจะแหกปากให้มันมายิงมึงนั่นไงเสร็จกันที้กูจะไปซื้อแผ่นผีเกี่ยวเฮี้ยอะไรด้วยวะมาเร็วบ้าเออโอเคมาเร็ว รับไม่ได้ระบบเซキュไม่ทำงานในช่วงเวลาที่เราต้องการระบบเ e c u r i t y แม่งเราก็ต้องลงมาลุยเองผมว่านะว่าสอง่อปนี้ผมจะไม่พากเอ่อพวกเดียวกันกับอาจจะไม่ได้พากแบบว่าบทไอเดียวที่แบบว่าเดินเฉยๆนะแต่ถ้าคัดตินผมจะพากนะคือแบบว่าบางทีผมพูดพูดอยู่แล้วทีนี้ผมต้องมาหยุดเพราะว่าคำพูดของแม็กเพนแบบว่าเชิงตลกหรือไม่ว่าบทพูดของเขา เอาหน้าไปโปอย่างนี้เลยครับเอาลบไปกูมาแล้วไอ้พวกทหารรับจ้างหมดไหมยังไม่หมดตัดหลบจังเลยปลอดภัยยังวะเออปลอดภัยแล้วไปเร็ว แม็กเพนก็รีบนะครับแบบว่าต้องการให้ไปเปิดระบบมาทางนี้มึงก็นําไปดิบอกกูทําทไมเดี๋ยวโผล่หน้าไปอย่างงี้มึงก็ตายกูหมอบลง ลากมาด้วยเลยแม็กเพเนี่ไม่พูดกูกูขยับมือให้เขายับมือแทนมองตาขเม่งเลยไอพวกตัวตลกพวกนี้เป็นพวกเดียวกันกับที่ไปยิงถล่มเราที่สเตเดียมราชาเบโตมันจะปกป้องคนที่จ่ายเงินให้กับมันงามๆเหมือนกับผมในตอนนี้ที่รับเงินและปกป้องคนในเวลาเดียวกันผมไม่มั่นใจว่ามันมาเก็บเงินหรือว่ามันมาเกี่ยวปัญหากับตระกูลบองโก Nếu tôi nghĩ tên ngoài anh đều thì nè chê ngói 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 บนข้าขอคิวก่อนโอ้ยจะตายไอป่าระเบิดมาปามาห้องเฮ้ยเฮ้ยเปิดระบบได้แล้วขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหมให้วงมันไปก่อนมาเร็วเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวปกป้องเองผมคิดว่าไอเด็กย,อย้อยนี่โวจนขี้หด ท้องเซิร์ฟเวอร์แบบนั้นะบอกกูทำไมอ่ะมึงก็ต้องไปอะเออผมผมไม่เคยคิดว่าผมต้องตื่นเช้ามาแล้วผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้กูก็อยากจะบอกไนั้วกันความจริงแล้วตุ๊กล่องโกอาจจะมาเพิ่มมาเพิ่มมากกว่ามากกว่านี้แต่ผมไม่อยากจะพูดให้เด็กมันกลัวเด็กเตียวขวัญ ยังไม่หมดปลอดภัยไม่ได้ช่วยเลยปืนยาวเนี่ยอุ๊ยกูโดดข้ามกาเพาไปลยกูไปกูไปกูไปไปเ่เลื่อเลื่โหเยอะช่ล่ะนี่ เด็กยะโอ้ระเบิดไปละจ้านี่ตบแม่งโอ้ยเฮ้ยเป็นเทียอะไรต้งไหนล่ะติดตู้มียาไม่้าอืม

้ยังมีอยู่หลังตู้หนึ่งสองผมนอนตายไม่สนิทนั่งตักไหนวะมาไหนไอ้เชี้ยกระสุนหมด มึงมึงเยอะมึงหลบค่อนอ่ะกาดมากหมดหมดยังวะรอสักุท้อเลยเสร็จยังมาเร็วไอไวเลยมึงซ่อมได้ไหมเนี่ยมันต้องใช้เวลาลูกพี่ผมจะต้องรีบรีบูทระบบให้กลับมาออนไลน์ได้อีกครั้ง แล้วออฟฟิศของบางโก้ล่ะนั้นสำคัญนะเว้ยล็อกดาวน์ทั้งตึกกับลูกพี่งั้นมึงรีบต้อมไปแต่ผมจะรีบออกไปจาัดก,การพวกที่เหลือแล้วไ,ไปเจอที่อ,ออฟฟิศของบางโก้แม็กนี่คือแบบโอ้โหสั่งให้ไวเลยคือต้องการความปลอดภยัยได้มากที่สุดระบบเซキュริญญญตี้กลับมาออนไลน์แล้วอีกครั้งหนาขนาดนี้เป็นแฟนคงเข้ามาขอถ่ายรูปยาก ก็ไม่เข้าใจว่าจะเจาะระบบ Security ้ทำไมในเมื่อบุกไปทางประตูหน้าก็ได้เฮ้ยแต่โเซปจะไปสำคัญอะไรเมื่อมีแค่ผู้หญิงกับเด็กเนิร์ดแล้วก็กขี้เมาบรนโกอ,อยู่ที่หน้าผมจะไปเช็คกัหน่อยว่าเขออาปลอดภัยดีหรือเปล่าโอเคระบบ Security กลับมาออนอีกครั้งนะครับนะวัออนนี้โอเคเราต้องรีบออกไปนี่ดูข้องนอก ปลอดภัยหรือยังแม็กอออยไม่ต้องซ่อมลระบบเซกูริตี้อยู่ครับท่านเออมันใช้ได้แล้วดีมากนั้นก็เข้าไปในออฟฟิศและล็อกประตูรอจนกว่าพี่ล็กลับมาผมจะรีบไปไล่ต้อนมันให้หมดมันจะได้รีบกลับบ้านไปแม็กพยายามอย่าระเบิดบ้านกูนะตอนนี้เอาชีวิตให้รอดก่อนดีกว่าครับอไปดู นายจ้างฉันปลอดภัยดีฉันจะต้องรีบไปที่ล็อบบี้และจัดการกับพวกมันให้หมดคือถึงถึงนะครัว่าเหมือนมันก็คงกลัวแหละกลัวตายเหมือนกันแหละห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายอ้ามียางตลอดต้องมีแค่มีรถจอดอยู่ข้างนอกแบบเห็นอยู่อุ้ยตายแล้ว ออฟตายออฟฟิศที่น่าสงสารถูกยิงเข้าที่หัวโดวยฮีโร่บางคนที่ต่อตู้กับคนลุยฮีโร่จริงๆพวกมึงโอ้ยมันมาอแล้วยิงแหกประตูเข้ามาแล้งล่ะโวยบ้าแม็กเพยกูทำไงอารอารอุกระ,ะโดดหลบ เอาแม่งยังมีอยู่อีกหมดไหมตั้มหัวไม่หมดโอ้โอแป๊บนึงเขาบนึงกูเตะเม้กูก็แก่แล้วเนาะโอ้โหมดยังวะหมดยังมีอีกตัวกูเห็นอู้ติดกระแพงยิงไม่ได้ หลบขึ้นมึงเนียนมากอะ่ะอืมเฮ้ยโอ้มึงใส่ชุดมาเต็มยศอย่างเงี้ยอ้นะ่าที่อะไรเดินมาข้างไม่ตายดี แ uh ป๊บแป๊บแป๊บฮาวรีโหลดอู้ยิงยิงแค่แต่หัวเดียวด้วยยิงขาไม่ได้อ๋อแป๊บมันก่อนๆออกแอบก่อนไม่น่ารอดดีว่ะแพงกูจะทะลุอยู่แล้วอีกชิบหายเออ รออย่าหนี้มึงหมวกบุดใช้เรื่องไว้เนี่ยไม่มีอะไรเลวร้รายไปกว่านี้ผมจะรีบขึ้นรีบแล้ไปหาที่ออฟฟิศขอ,องรถริโก้แล้วนั่งรอจนกว่าสงบหมดสักทีหมดยังวะมันจะหมดแล้วมั้ง สิ่งที่ผมกลัวมันกลับมาอีกครั้งผมกลัวว่าขึ้นไปคงน่าจะไม่ได้เจอดีแน่นอนผมไม่น่าจะใช่พวกเราบัมเปิร์ผ้ากับเค้กวันเกิดติโจบังโก้ติโจบังโก้เย้แล้วเขาหายเข้าไปในห้องตั้งแต่ระบบปิดจอยตีทำงานโรดิโก้นี่แม็กเองเปิดประตูเร็วผมเองเขาเงียบไปเลยติโจบังโก้เปิดประตูอ่ารีบไปแจ้งรอพอแล้วรีบออกจากจุดนี้ไป ได้ผมจะรีบขึ้นไปที่บนดาดฟ้าเพราะ่ดาดฟ้ามันจะมีฮอจอพวกคนรวยมักจะขึ้นฮอไปไหนมาไหนแล้วมองมาข้างล่างโดยดูพวกคนจนกว่าด้วยความสมเพศแม็กก็ตรงจัดเลยเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกออกมาด้วยแบบว่าเต็มร้อยอ่ะผมให้เลยเกมเนี้ยผมให้เลยคะแนนเต็มร้อยรอลิโก้รอลิโก้รอลิโก้อหายไปไหนวะอ้าวตุยซะละไอ้บ้าเอ้ย ไอเวแบบนตุยซะแล้วใครทำวะใช่เขาตายแล้วเขาโดนยิงที่หวัวนัดเดียวจอดเนื้อง,งานเมืองชีพหา่องรอยมัง้งอ่าเปิดหลังคาได้ด้วยออฟฟิศคนรวยจะสามารถในวิตททุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นจริงผมจะย้อนดูภาพแต่แผ่นดิสมันหายไป ซึ่งมันหมายความว่าในนี้มันมีนอนหมอนไส้แต่ทำไมถึงต้องเจาะแพงเข้ามาทำไมไม่ยิงเรียนๆไปเออก็จริงเว้ยถ้าเกิดมีนอนหมอนไส้ก็ยิงเรียนๆเลยดีกว่าฟาเฟน่าฟนะาเฟนะ่านะถึงแม้ว่านายจ้างของผมจะตายแล้วแต่เมียของเขายังโดนถูกจับอยู่ผมจะต้องช่วยเธออ,อ้าวเฮเนย ผมก็มเก็บกรอบรูปแล้วก็มีอะไรบางอย่างเตะตาผมอ้าวระเบิดไอ้เว้เลยวิ่ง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 เอืออกระเด็นตายไหมเนี่ยตายก็แปลกและบทพระเอกเว้ยยังรอดยังรอดดีนะที่ไม่ตายผมแค่สลบลงไปถ้าเกิดนอนนานกว่านี้ผมคงได้ไปเุยกับโยมบาล โอ้ไม่ทั้งตึกเจ้านายขอบอกจะระเบิดบ้านกูเนี่ยตายแล้วกูก็แก่แล้ยกูไปเร็วแม็กหนีต้องบอกก็รู้แล้วเนี่ยหมดเรื่องเตยเลยไปเลยทางออกลราเราถูกปิดโดยไฟต้องไปหาทางออกอื่นใช่ไหมเนี่ยโอ้เตยเตยเตเตดูสิ ผมโดนถูกจ้างให้มาปกป้องคนสองคนอีกคนหนึ่งเราถูกจับตัวไปอีกคนหนึ่งมีกระสุนเจาะอ,อยู่ที่หัวและตอนนี้โลโก้ที่หน้าว่าจ้างงานของผมมันกำลังนไลน์ไปเรื่อยๆยังรอดโดนปืนโดนระเบิดไม่ตายแม็กกูไอเวเลยถ้าเกิดกูรอดไปได้กูจะดีใจสัสสัส <c oughs> เปิดได้ ประตูอันเบลเลอร์มันเปิดได้ไงวะเนี่ยเอาให้พวกเชื่อหน่อยสิแน่ใช่อย่อยตายดีจริงต้องให้ไอ้นี่ไนได้ชำระบาปวิธีการแย่งปืนมันไม่ได้ยากอะไรมากมายเอาเออยิงแม่งเลยพูดเที่ยอะไรฟังม่รูเรื่องเด็ไปบอกว่าจะปล่อยโอเบิร์มันมันตายแล้วต้องขอโทษจริงๆว่ะโอ้ยอุตส่าห์ให้คำสัญญา เว้ยยังมีอยู่อามองทางไม่ค่อยเห็นอืมมีไหมไหนวะอ่าเห็นแล้วโดนระเบิดโดนกระสุนไม่ตายแม็กมึงรอดมาได้ยังไงนี่อืมกิงไม่ได้แม็กบอกกูเจ็บอยู่กูกิ้งไม่ได้ยังมีหนึ่งตัวดิเหมือนเห็นอยู่นะ รือแ่บวะ่าตายหมดแล้วโอ้ยตัวนี้คือกระปิวก็ยังรอดเว้ยลอริโก้ตายแล้วรวมถึงบริษัทนี้ด้วยเช่นเดียวกันที่กำลังจะตายพังหมดทุกอย่างครับไม่มีอะไรเหลือโอ้ผมมองทางไม่เห็นเออ อย่างน้อยเขาก็สู้จนถึงชีวิตสุดท้ายห้องประชุมตรงนี้ดูไม่เหมือนเป็นห้องประชุมเงินล้านของเราลิโก้เลยโดยที่มันมีไฟปกคลุมอยู่เฮ้ยมาช่วยเขาหน่อยเร็วมาช่วยฉันหน่อยเฮ้ยมีคนมา่ะแม็กกูลบไปเยอะโอ้ยโอ้ยเออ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 เหอเอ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 เออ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 เ โอ้ยแมงเพดนี่ถึงกับเดินเตแะแบบเหนื่อยแล้วอีโดดๆเออผมจะพูดตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ละมีระบบ QTE ด้วยเว้ยเร็วมันจะระเบิดแล้วไปเร็วออรู้แล้วรอบหนึ่งโอ้ยอยังรอดรอดมึงนี่มันเหนือคนจริง ลืมไปเลยว่าวันนี้วันอาทิตย์ผมไม่อยากจะให้มีคนนักดับเพลิงมากลางตาขายฉันกระโดดลงไปเลือกเกินแต่อย่างน้อยก็ไม่มีใครเอาปืนมาได้ยิงฉันถ้าทำอย่างนี้เอาปืนยิงกบ,บาลฉันให้ตายๆไปเถอะหลอดไหมทางแสงสว่างกูอยู่ไหนทางออกโอ้รลวง แม็กกูก็ยังรอดไหมรอดมึงนี่เันเหนือคนเยียงใครวะนอกจากกูเด้อไอสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าผมคือพวกตัวตลกที่ใกล้จะตายเนื้อก็ไม่นี่ว่าอ่านไปไหนมึงจะการไปไหนโยมบานมาหามึงแล้วรอแป๊บโยมบานปวดหลังเฮ้ ทำไมทำไมอะไรมึงมาฆ่ารถลิโก้บังโก้ทำไมมึงว่าอะไรของมึงว่ามึงมาฆ่ารถลิโก้บังโก้ทำไมเรามาฆ่านายเพราะสิ่งที่พวกที่นายทำกับเรามึงฆ่าพวกกูไปตั้งเยอะมีเหตุผลอะไรที่เ,เตะมนุษย์นี่มันจะพูดโกหก อย like ่างน้อยไม่กี่ชั่วโมงมันก็ต้องตายเพราะขาดเลือดแต่อย่างน้อยผมไม่ทิ้งมันไว้ได้นอนหืมไม่ทิ้งมันไว้คือหมายความว่าไงว่าฟาเฟลนาอยู่ไหนอะไรฟาเฟลนาบองโกอยู่ไหนไอ้บ้าเธอโดนพวกคอมโรซาม้าจับไปอยู่บนพวกเขาอืม ยังมีประโยชน์แปลว่าผมจะต้องขึ้นเขาพวกที่เดือดแก๊งมันอยู่แล้วผมจะต้องสืบหาให้ได้ว่าใครเป็นคนจ้างไอ้พวกนี้มาเพื่อเป็นฉากบังหน้าในการฆ่าลอตเตอรีโอากาสรอดจากริปรี่กลายเป็นมีอะแล้วแต่มึงแล้วกันจะรอดหรือไม่รอดรถโรงพยาบาลมาหาก็รอดกระดกเราทุกอย่างพังหมดแล้ว รอลิโก no like ้บองโก้ตายปาฟิโนาโดนถูกจับแบบเป็นตัวประกันผมคิดอะไรไม่ออกเลยความรู้สึกของผมตอนนี้เหมือนเป็นได้แค่ไอ้แก่ขี้เมาที่โง่เขาเมืองนี้ก็แบบถ้าอยู่ไปนานๆก็คงเฉาตายแต่คงไม่อย่างนั้นผมเคยสัญญาตัวเองแล้วว่า ถ้าผมจะตายผมจะต้องไม่ตายตอนเมาล้ม <c oughs> แต่อย่างน้อยผมก็รู้ว่าใครเป็นคนตงมาฆ่าผมอือย่างน้อยก็มีการเลือกพิธีตายเึียเวลาแล้วี่ผมจะต้องรีบออกไปจากการ้องมันถ้าเกิดผ,ผมยังมัวกินเหล้าอยู่ไอ้พวกที่คิดจะฆ่าผมมันคงต้องมาสักวันไหนสักวันหนึ่งผมจะออกไปจากการมันให้มันตกใจ ผมรู้ตัวดีผมทำอะไรไมถ่ถี่ตอนไม่ถี่ท่วนผมเอาอัดยาแก้ปวดได้ดื่มเหล้าตอนเนี้ยตับผมมันแข็งไปตับหานไปแล้วแล้วแม็กเพนจะทำอะไรอืมเดียบร้อยโกนผมตรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนอ่าโลงก่อน <Well> นะ มันไม่ได้เพอร์เฟกอะไรมากมายแต่มันก็ดีขึ้นเพื่อความคล่องตัวแล้วก็แนบเนียนนะครับมันจะได้ํำไม่ได้ถึงเวลาออกไปตามล่าพวกมันซะแล้วแผลหายแล้วแผลจากการโดนยิงโดยสไนเปอร์โอเคตัดจบแบบละครไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ